สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา เข้าป่านะครับพี่น้องมื้อนี้สิมาหาเลาะเก็บเห็ดผึ่งนะครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดผึ่งนะครับผม หมายในป่า น้ำมูนี่แหละครับพี่น้อง ป่าแบบ <laughs> มันเป็นป่ายูคานะครับพี่น้องมันจะหกๆเดี๋ยวเก็บเห็ดผึ่งขมน้ำกัน ไปเลาะเบิ่งว่า สิได้บ่นะพี่น้องเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็มาเก็บไปหลายเติบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขามาเลาะเก็บแต่ท้ายหมู่ก็ได้ครับพี่น้องเขาอยากเขาก็จังมาหากินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเขาสิพอบ่ สิได้บ่ ไปครับผม ลุยกันครับ นี่ครับผม เห็ดผึ่งขม ดอกอันนี้เลยครับพี่น้องดอกตุ้มๆเลย ครับผมได้มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอ้ดอกเนี่ย งามๆเลย โอ้ นี่ครับผม สวยๆ มากับสมุนหลงครับเนี่ย บิงลง อย่าเหยียบเห็ดเด้อล่ะอย่าเหยียบเห็ดเด้อ โอ้โห นี่กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง โอ้โหงามๆเลย ดอกกำลังขึ้นนี่ครับพี่น้องมันเด็ดเด้พี่น้อง มันแสบมันแสบ มันจะกรุบเลยนะ นี่ครับผมเก็บใส่หม้อเลย โอ้พี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห ขึ้นเป็นจุ่มเลยพี่น้อง ขึ้นเป็นจุ่มเลยนะ ว้าว จังสีได้ไหม นี่แหละครับผม เฮ้ย ขึ้นเป็นจุ่มเลย ปาดขาไปนำเลยพี่น้อง โอ้ย กำลัง เขาเอิ้น <laughs> ภาษาเห็ดผมก็บ่ฮู้เนาะ กำลังเป็นบ่าวบ่ <laughs> กำลังเสียบเนี่ยครับผม ภาษาเห็ด ยอดเลยพี่น้องเอ้ย เด็ดเอาก็ได้เนาะ ขามัน โอ้โห นี่ดอกนี่กำลังขึ้น โอ้ พี่น้อง คันมันอยู่จังซี่แบบหลายๆ นี่ ได้พกแกงเลยเด้ นี่ จับค่อยๆ พี่น้อง เห็ดจับแฮงบ่ได้ มันหัก <laughs> ไปครับผม ไม้นี่เบิดแล้ว หม่องนี้ โอ้โห พี่น้อง นี่ครับผม กำลังขึ้น กำลังขึ้น ปึ้ม โอ้ ดอกแนวนี้เลยพี่น้อง เห็ดมันแซ่บ คันดอกแก่มันบ่ค่อยแซ่บ สวยๆ เลยครับ นี่ครับผม สีเบิ่ง โอ้ย อยู่กันงามๆ เลยจังซี่แหละ พี่น้องเอ้ย ป๊าบ นี่ นี่ครับผม สวยๆ ครับ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ครับผม โอ้โห มันเฒ่าแล้วบ่พี่น้อง ดอกอยู่ใกล้ๆ กันคือเฒ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้เฒ่าตัวนี้ มันสิเริ่มเฒ่าแล้ว โอ้ย นี่ครับ เริ่มเฒ่าแล้วบ่เอาครับพี่น้อง เฒ่าเถื่อขม ขมแฮง เอานี่ ยังได้อยู่ดอกพี่น้อง โอ้ นี่ก็มีครับ โอ้โห ไปนำอันนี้เลย ส่ำสิแกงสิบ่ได้อยู่บ่พี่น้อง นี่ครับผม ส่ำสิแกงสิบ่ได้อยู่บ่ นี่ <laughs> สาวหมอมาใส่ ดอกนี้เริ่มเฒ่าแล้วเด้นี่ เอ้า ได้อยู่ดอก ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใกล้ๆ กันจังซี่เนาะ ดอกน้อยดอกใหญ่ โอ้ พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งครับผม หกหลายเทื่อมันหักขา นี่ครับผม โอ้ย พี่น้อง มันสิเอาได้บ่ล่ะ มองนี่ ดอกนี้ ดอกนี้เอาบ่ได้ โอ้ย เริ่มเน่าแล้วพี่น้อง คนบ่เห็น <laughs> เลือกเอาแต่ดอกมันสิเอาได้นะ อีกมื้อรุ่นนี่บ่ได้เด้พี่น้องเนี่ย เริ่มไอ้นี่แหละ เริ่มสิแก่สิเน่าไปหน้าแล้ว โอ้ย คนบ่เห็นนะครับ ลงมา เร็ว นี่ครับผม <laughs> เขาเอิ้นเริ่มสิเน่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้ยังได้อยู่ ดอกนี้บ่ได้แล้ว ดอกนี้ได้บ่พี่น้อง ดอกนี้ยังได้อยู่ นี่ยังได้อยู่พี่น้อง เขาก็ขึ้น ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ได้อยู่ครับ มีดอกหน่อยๆ นำ อยู่กันบ่หลายต้อง โอ้ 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 <laughs> นี่ครับผม เอ้ย โอ้ นี่ครับ ดอก เคลื่อนดอก ดอกแนวนี้ก้อยแซ่บครับพี่น้อง คันได้หลายๆ เด้ เคลียร์มันสิได้ดอกแนวนี้พี่น้อง นี่ครับผม กำลังขึ้นใหม่ๆ เลย มีดอกเดียวล่ะ บ่มีหมู่พี่น้อง โอ้ นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห สวยๆ เลยครับ หม่องนี้ นี่ครับ ขาดดอกหนึ่ง เคลียร์ไปถืกของหัน สวยสวยพี่น้องสวยสวย มองนี่แม่มองนี่ผมสิเอา มาให้เบิ่ง ครับกำลังเกิด พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะโอ้ย เก็บครับ นี่พี่น้อง โอ้ยสี่ดอกครับมองนี่ กำลังงามพี่น้อง กำลังขึ้น นี่กำลังเกิดพี่น้องอุ้ย งามแฮง อุ้ย สวยครับ ดอกกำลังขึ้นนะพี่น้อง กำลังขึ้นมา เอาพี่น้องเขาได้หม้อแกงเลยเด้ นี่ครับผม ได้หม้อแกงแล้ว พอแล้วได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ได้หม้อแกงหนึงแล้ว ผลงานเฮามื้อนี้ นี่ครับผมผลงาน หม้อแกงหนึงพอดี กะมื้อนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาหาเห็ดผึ้งเนาะครับพี่น้องเห็ดผึ้งขมกะ นี่ครับผมในป่าข้างหลังนี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับพี่น้อง ก็เจ้าหาได้หลายๆ <laughs> คนมาหาหลายครับแต่มื้อนี้ผมมาซิตะเสาเนี่ยคนท่านได้มีครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับวิธีแบบบ้านๆเฮาครับผมหาอยู่หากิน ตามแบบอีสานบ้านเฮาก็นี่แหละครับผมเอามาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ หาเห็ดลองเบิ่งครับพี่น้อง อยากหยังก็มาหากินครับพี่น้อง ครับผมกะฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ